สวัสดีครับแฟนๆลูกอีสาน Channel นะครับมื้อนี้สิพามาลอยกระทงนะครับ วิธีลอยกระทงนะครับเฮาก็ต้องเฮ็ดให้มันถือขนบธรรมเนียมประเพณีของเฮานะครับ เด้อ นะครับ เช่นการกำลังตัดเล็บอยู่นี่ครับ ตัดเล็บเพื่อหยังนะครับ เพื่อขอขมาพระแม่คงคานะครับเนาะ นี่ตัดเล็บครับ ตัดเล็บเอาเล็บมาเบิ่งแหน่ นั่นนะครับ ตัดเล็บ เล็บคนงามนะครับ นี่นะครับ ทั้งหานิ้วนะครับ
10 นิ้ว
นะครับ เราก็ใส่เส้นผมนะครับนี่เส้นผมของเฮาลงไปนะครับ นะครับก็มีกระทงงามๆนะครับ กระทงงามๆครับวันนี้ลูกอีสาน Channel นะครับกะสิพา นะครับมาลอยกระทงร่วมกันนำกันเนาะครับเนาะ นะครับก็ใส่ลงไปเลยนะครับเพื่อเฮาสิไปขอขมาพระแม่คงคาของเฮาเนาะครับเนาะนี่แหละครับโอ้ยงามๆนะครับงามๆครับ สถานที่ของเฮานะครับบ่ไกลครับลอยใสพระแม่คงคาก็รับรู้นะครับ เด้อ อันนี้แหละครับเฮากะมาจุดธูปจุดเทียนเนาะครับเนาะ จุดธูปจุดเทียนเนาะครับ การที่จะจุดติดง่ายนะครับเฮาก็เอา ขี้ผึ้งนะครับ ขี้ผึ้งใส่ก่อนเพื่อการจุดติดง่ายๆเนาะครับเนาะ
โอ้ อะไรเนี่ย ติดไหม เออติด
อันนี้ด้วย
เอา โอ้ย
มาทางนี้สิ
มันลมมันลมมันลม
เอาโกบก่อนครับพี่น้องโกบซอยกันครับ
โอ้ยร้อนอันนี้มันร้อนแล้ว โอ้โอ้
เอามือบัง
โอ้โอ้มันร้อนมันร้อนอันนี้มันร้อน
ขอต่อหน่อยนะ
เออนี่แหละต่อเลย
เนี่ย
ต่อกันครับ
ได้
เราก็เอามานี่
เออ
เอามาจุดมาจุด
เออ
นี่แหละครับ
จอดกันไปสัก
นี่แหละครับโอ้ยมีแต่ผมงามเอามีฮอดบักหอยบัก
บักหอยกินแล้ว
โอ้ย
โอ้ยโตอีหยังนั่น
มันมาแล้ว
นี่แหละครับโอ้ยงามงาม
หอย
อย่าเพิ่งกิน
มาโอ้ยนี่กันหนึ่งครับกระทงเฮางามๆมื้อนี้ลูกอีสาน Channel มาพามาลอยกระทงนะครับลอยกระทงนะครับ
แต่เราต้องเอาเทียนออกไหม
อ่ะนี่
มันจุดธูปอีกนะเนี่ย
เดี๋ยวมันก็จะไหลไปหาทูบเองเด็ก
แต่เธอจุดธูปเออมันแสดงต้องมาหาธูปเองของเธอนะ โอ้ยเทียนเลยดับ
ครับเฮาก็อธิษฐานแล้วก็ขอขมาเอาเด้อครับเด้อจังลงไป
เอาตั้งให้มันลงเดี๋ยวมันต้องไปเองเลย
นะครับ
อ่ะ
อ่ะ
จับ
สิจุดดีว่านี่
เอาจับ
จุดดีว่าธูปเดี๋ยวมันก็ไปหานะมันก็หนาเถียลงมาเออ
แหม ไม่คิดหรอกว่ามันจะดับ
จับเนาะครับอธิษฐานร่วมกันครับอธิษฐานร่วมกัน
ไม่ นี่เดี๋ยวไฟอยู่หัวพี่ก๊อฟนี่เดี๋ยวเอาซูมหัวซูมหัวกัน
เอาเหรอ เติมหัวอธิษฐานใช่ไหม
อธิษฐาน
ซูมหัวกันกันอธิษฐาน
เกิดศาสนาสันได้กับอยู่น้ำกันนี่แหละเนาะเฮาเนาะ
สาธุผัวเก่าก็มันตายผัวใหม่ผัวมันรวย
สาธุลำลำรวยรวยลำลำรวยรวยเงินทองไหลมาเทมาเด้อครับเด้อ
คอยเงินทองไหลมาเทมาความสุขความสุขขึ้นไปเออ
ไปลอยครับบัดนี้
ขอให้รวยขอให้รวย
จะเอาเธอนั่นไปลอยทะเล
ไปรวยไปรวย ไป
เอาไปครับ
ผัวเก่าขอให้ตายผัวใหม่ขอให้
พี่กอบซองไฟแล้วไป
เอาไปเลยครับ
รวย
เฮาลอยอยู่หน้าบ้านเฮาเลยครับบ่มีผู้ใดมาลอยเอาเงินแท้ๆละครับ
ทำไมมันเละจังเลยอ่ะ
หรือจะไปฝั่งนู้น
ไปฝั่งโน้นไปฝั่งโน้นดีกว่าไหม
ไปฝั่งนู้นก็ได้
ไป
ลงได้บ่
เอาละครับเด้อ
จ้า
ขอขมาพระแม่คงคานะครับเด้อ
หาใหม่มาจะกอบหาใหม่มาสูด
กวักกวักน้ำเอา
ขอไปฝั่งโน้น
ไปเลยครับไปเลย
เด้
ลอยกระทงเนาะครับเนาะ
ติดกิ่งใหม่
หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยสัพพะเคราะห์เสนียดจันไรก็ไปกับกระทงเด้อ
โอ้ยเบรกมันตกนะ
ไปครับ
ก็มันค่ากิ่งแม่
ลอยกระทง
พอไม้มามันค่ากิ่งไม้ เออ สิ่งบ่ดีก็ลอยไปนี้ไปจากแม่น้ำ
ไป เอาชนแล้วเบ้เอ้ย
เบรกต้นไม้เด้อเบ
เอานั่นเคี้ยวออกนั่นเคี้ยวออก
อะไรอ่ะ
ฮะ
มึงนี่
ไป
เออ
สิ่งที่คาไว้ก็ไปเห็นไหมไปแล้ว
ไปสิมาเฉียอยู่เนี่ย
ไป
เออมาที่นี่สาดน้ำไป
เอาละครับพี่น้องครับนี่แหละครับ
เห็นไหมเขาไปคู่กันแล้วเห็นไหม
ลอยกระทงแบบลูกอีสาน Channel ของเฮาครับ นี่แหละครับ เอาไฟผู้ใดมอดแล้วบัดนี้
หมดแล้ว
โอ
ขอ้งเขาก็มอดไปแล้ว
ยชดช่วงชัชวานอยู่ผู้เดียวเนาะบัดนี้เอา
แต่มันสิไปกันแล้วมันสิไปกันแล้ว
เกาะกันไป
เขาก็ตั้งไปแล้ว
ครับ นะครับก็ต้องขออำลาแล้วครับเนาะขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องครับเดี๋ยวพอกันไหมในคลิปหน้าเนาะครับเนาะ
ไปเด้อ ใหม่เดียว
บ๊ายบายเน่บ๊ายบายเน่